สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wanlek Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Night Crow นะครับ ก่อนอื่นผมขอพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับระบบเกมคร่าวๆกันก่อนนะครับ Night Crow เป็นเกม mmorpg แบบ Cross Platform นะครับ ซึ่งเล่นได้ทั้งบน พี ซี แล้วก็บนมือถือเลย ตัวเกมนะครับพัฒนาโดย Unreal Engine ไฟว์ นะครับ ซึ่งโดดเด่นในเรื่องกราฟิกที่สวยงามมากๆ โดยเกมนี้จะเน้นไปที่การเก็บเลเวลเพื่อพัฒนาตัวละคร และแน่นอนว่ามีระบบ auto เหมือนเกม mmorpg ทั่วไปในยุคปัจจุบันที่เราเล่นๆกันอยู่ด้วย โดยในเกมนี้จะแบ่งอาชีพออกไปในทั้งหมด สี่ อาชีพ และเป็นทั้งหมด แปด สาย โดยจะมีด้วยกันดังนี้ก็คือจะมีดาบโล่ นักเวท ดาบใหญ่ และธนูนั่นเอง โดยแต่ละอาชีพก็จะแบ่งออกได้เป็นอีก สอง สาย ซึ่งก็คือดาบโล่และดาบคู่ นักเวทและนักบวชที่เป็น support ดาบใหญ่และหอก นักธนูและกริชหรือ assassin นั่นเอง ฟีเจอร์เด่นของเกมนี้ก็จะมีการบินได้ตามระดับของอุปกรณ์ ระบบ Guild War ที่เขาว่ากันว่าสามารถจุคนได้ถึง หนึ่งพัน คน คิดว่าทีเนี้ยน่าจะลำบากแน่ ว้าวุ่นเลย มีระบบเทรดที่ทำให้ผู้เล่นสามารถเทรดของไปมาด้วยกันได้ และระบบตลาดกลางที่สามารถวางซื้อขายของด้วยกันได้ในตลาด ทีนี้นะครับเราก็มาดูกันในส่วนของ Blockchain Economy ของเกม Night Crow กันบ้างนะครับ ว่ามันจะมีความแตกต่างกับเกมขุดแร่ nft เกมอื่นอย่างไรบ้าง โดยในประกาศล่าสุดที่ผมได้ไปเจอมานะครับ ก็เขาประกาศว่าจะมี สี่ ระบบด้วยกันนะครับ ที่จะทำให้เกม Night Crow เนี่ยแตกต่างจากเกมอื่นๆ โดยจะมีอะไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลย ซึ่งระบบแรกนะครับ นั่นก็คือ มิล หรือ Multi Utility Token Economy นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกนะครับว่าจะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด โทเค็นด้วยกันครับ ที่จะเปิดตัวในตอนที่เป็นแบบ Global Launch นะครับ ซึ่งแต่ละเหรียญเนี่ยก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปแทนสกุลเงินในการแลกเปลี่ยนของภายในเกมนะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงลึกอีกทีในคลิปถัดๆไปนะครับ ต่อไปนะครับ ระบบชื่อว่า Kane นะครับ หรือ Character Abstract nft Economy นะครับ หรือก็คือการเปลี่ยนตัวละครของเราให้กลายเป็น nft นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรนะครับ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วว่าพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์ของเราเนี่ยขายตัวละคร nft ของเกม mir four ไปนะครับ ซึ่งราคาก็หลายล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งระบบนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ มันทำให้เราไม่ต้องผ่านคนซื้อกลาง หรือเราต้องทำการโอนเงินไปให้กับตัวละครที่เราต้องการจะซื้อก่อนครับ ซึ่งป้องกันการถูกโกงได้อย่างดีมากเลยนะครับ ระบบนี้ผมเชียร์มากๆเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมว่าเรื่องของการโกงตัวละครกันผ่านกลาง หรือว่าการซื้อขายกันเองเนี่ย มีโอกาสโดนโกงสูงมากๆเลยครับ ซึ่งระบบนี้จะทำให้เราป้องกันไม่ให้โดนมิจฉาชีพได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ระบบถัดไปคือระบบ เอส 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 หรือ Streamer Supporting System ระบบนี้ทางเกาหลีได้เริ่มใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่าระบบนี้ทำงานกันยังไง ซึ่งเมื่อเพื่อนๆเนี่ยทำการเติมเงินในเกมใช่ไหม หรือว่าซื้อของเพื่อนๆเนี่ยจะได้ของภายในเกม และได้ตั๋วมาอีกหนึ่งอัน ซึ่งอันเนี้ยเขาเรียกว่า seed ซึ่ง seed เนี่ยเราจะสามารถ donate ให้กับสตรีมเมอร์คนที่เราชื่นชอบได้มากกว่า หนึ่ง คน หรือจะให้คนคนเดียวก็ได้นะ แล้วแต่เลย โดยยอดเนี้ยที่เรา donate ไปให้กับสตรีมเมอร์ที่เราชอบนะเขาจะสะสมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหมด season เมื่อหมด season ปุ๊บ ทาง WeMade กับ WeMix เนี่ยเขาก็จะมาดูเสร็จแล้วก็จะเอายอด donate เนี่ยแบ่งให้กับทางสตรีมเมอร์โดยตรง ซึ่งการตลาดแบบนี้ถือว่าเป็นการตลาดรูปแบบใหม่ ซึ่งระบบแบบนี้ทำให้สตรีมเมอร์หน้าใหม่แบบผม หรือว่าคนอื่นที่ยังไม่ได้เริ่มสตรีมหรืออยากสตรีม ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมโปรแกรมนี้ได้ โดยที่จะสตรีมที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งมันเหมือนเป็นการสร้าง community หนึ่งที่ดีๆ มากขึ้น และส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเกมมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ ที่ต่างจากการตลาดแบบเก่า แต่เราก็ต้องมาดูกันนะว่าการตลาดแบบใหม่ของเขาเนี่ยมันจะไปรอดไหมหรือว่าสำเร็จหรือเปล่า เพราะว่าถ้าสำเร็จเนี่ยมีโอกาสมากเลยที่เขาจะใช้ในเกมต่อๆไปในอนาคตนะเพื่อนๆ มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือ WeMix Play Omni Chain Service นะครับ ซึ่งทางเขาก็ได้ประกาศออกมาบอกว่าทาง Nightcrow Global เวลา launch ออกมาเนี่ยจะ support ทั้งหมด หก chain นะครับ ซึ่งก็คือ WEMIX สามจุดศูนย์ Avalanche บี เอ็น บี Ethereum Coma และ Polygon นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือเหรียญโทเค็นภายในเกมเนี่ยสามารถ bridge ไปมาระหว่าง chain หากันได้ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ทั้งเรื่องของเหรียญเกม และก็เรื่องของ nft เดี๋ยวทางผมจะทำคลิปสอนเพื่ออธิบายรายละเอียดอีกทีนึง เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงไปเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Blockchain Economy ของเกม Night Crow นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่ามันเป็นเพียงแผนของทางผู้พัฒนาที่ประกาศออกมานะครับว่าระบบเกมนี้จะมีอะไรบ้าง ซึ่งเราจะต้องมารอดูอีกทีนะว่าถ้าตัวเกมนั้นเปิด Global Launch จริงๆแล้ว จะมีประกาศอัปเดตคืบหน้าอะไรยังไงบ้าง ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะเล่นเกมนี้ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้ามีข่าวสารอัปเดตอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเกมนี้ รับรองว่าผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังอย่างแน่นอน โดยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างชอบกราฟิก แล้วก็ระบบของเกมนี้ แน่นอนว่าผมไม่น่าจะพลาดในการที่จะเล่นเกมนี้อย่างแน่นอน ส่วนคลิปหน้าๆผมจะมาอัปเดตเรื่องอะไรนั้น ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคน